สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับทศอีกแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Infinity นะครับนี่ <laughs> วันนี้ผมมีรถที่ เป็นกระแส ในการแต่งมากๆนะครับ เรียกว่าเป็นรถกระบะ All New Triton นะครับ เอ็ม วาย ยี่สิบสี่ แต่เป็นในเวอร์ชั่นของหัวเดี่ยว โฟร์ wheel ขับ สี่ นั่นเองนะครับ คันนี้แต่งดัมแต่งหล่อแต่งเท่แต่งไปใช้งานจริงๆ เน้นขนของขนดิน ขนต้นไม้ขน อะไรก็ตามต่างๆนะขนอิฐนะครับ หรือขนเงินขนทองนะครับ ก็เพราะว่าออกคันนี้ไปก็ได้เงินได้ทองแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันนั้นหล่อขนาดไหนไปดูกันเลยครับไป ชูแวบนี่เลยครับ คันนี้เลยครับ เป็นรุ่น Single Cab Pro นะครับ All New Triton เอ็ม วาย ยี่สิบสี่ ของเรานะ คันนี้แต่งดัมห้าตันนะครับ มีให้เลือกทั้ง สาม ตัน ห้า ตันนะครับ ลูกค้าจะเลือกแบบไหนก็ได้นะครับ ว่า จากได้แบบไหนต้องขนแบบไหนครับ แต่ถ้าทศแนะนำทศแนะนำเป็น ห้า ตันจะได้ครอบคลุมกว่านะครับ ก็รอบเดียวแล้วจบเลยดีกว่า รุ่นนี้มีให้เลือกทั้งขับ สอง และขับ สี่ เลือกแบบไหนก็ได้นะครับ อยู่ที่การใช้งานแต่ว่าเวลาถ้าติดตั้งดัมเนี่ยครับทศแนะนำเป็นขับสี่เท่านั้นครับเพราะว่าเวลาที่เราใช้ลุยหรือว่าใช้ขนดินขนอะไรต่างๆ เวลาที่เราจะต้องใช้การตะกุยการลุยการเข้าสวนเนี่ยครับทศแนะนำที่เป็น โฟร์ wheel เท่านั้น แล้วส่วนยางเนี่ยก็เลือกเป็นยางแบบมัดเทเลนแบบนี้จะไปได้ทุกที่ท้องถนนมากกว่านะครับ เดี๋ยวทศให้ดูกุญแจคันนี้เป็นกุญแจรีโมทแล้วนะให้ดูว่าเป็นกุญแจแบบไหน นี่ เป็นกุญแจแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับ เป็นกุญแจรีโมทฟึบ เวลาจะสตาร์ทรถนะครับ ก็กดออกมาฟึบแล้วก็ไขได้เลย มีให้สองดอกนะครับ เอ แบบนี้เลยนะครับ อ่ะ ฟึบ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่ารถคันนี้แต่งอะไรไปบ้าง วันนี้ก็มาแบบโซโล่เดี่ยวอีกแล้ว <laughs> อาจจะดูเวียนหัวนิดๆนะครับ แต่ว่าทศฝากดูคลิปที่แบบ เรียวๆแบบนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ติชมกันได้นะครับผู้ชม ก็คันนี้นะครับ มีให้เลือกทั้งขับสองขับสี่นะครับ ถ้าเป็นขับสองเนี่ยราคาเริ่มของเขาจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนถ้าเป็นตัว โฟร์ wheel นะครับ มีให้เลือกทั้งเกียร์แมนนวลหรือเกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ธรรมดาของเขาจะอยู่ที่ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าเป็นราคาออโต้ของเขาจะอยู่ที่ราคา เจ็ดแส สี่หมื่นเก้าพัน บาท มีให้เลือกทั้งหมดสี่สีเลย ไม่ว่าจะเป็นสีบอลสีเทาดำหรือสีดำหรือสีขาวนะครับ มีให้เลือกสี่สีเลย แต่สีบอลเงิน สีเทาและสีดำเนี่ย เพิ่มค่าสี เจ็ดพัน บาทนะครับ เป็นสีเมทัลลิกพิเศษ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันนี้แต่งหล่อแต่งสวยแบบไหน ต้องต้องบอกว่าแต่งหล่อเนาะคันนี้ เพราะว่าเน้นลุยเน้นใช้งานก็ต้องเป็นหล่อพี่บึกของเรานะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะครับ เป็นเครื่องยนต์ Hyper Power สองจุดสี่ ดีเซลเทอร์โบ หก speed เลยนะครับสำหรับคันนี้ ความแรงเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า เท่ๆแบบนี้เลย แล้วก็ส่วนในเรื่องของตัวช่วงล่างเดี๋ยวทดให้ดูช่วงล่างนะครับ ส่วนเรื่องของตัวช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างของเขาเป็นแบบ Mega Frame ตัวใหม่แล้วนะครับ ใหญ่และแข็งแรงขึ้นนะครับทำให้น้ำหนักเบา น้ำหนักเบาลงนะครับของเขาเนี่ยครับ คือ การที่น้ำหนักเบาลงเนี่ยทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ แต่ตัวที่เป็นเฟรมตัวเป็นเมกะตัวช่วงล่างของเขาเนี่ยใหญ่และแข็งแรงมากๆตัวส่วนช่วงล่างนะครับ มีระบบกันสะเทือนด้านหน้ามาให้แบบอิสระแบบปิดปีกนกสองชั้นเลย และส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นแบบแหนบแผ่นซ้อนนะครับ ทำให้ เขาเรียกว่าทำให้แข็งแรงนะครับ แต่นุ่มนวลมากๆนะครับ เวลาที่เราลุยตามสวนตามท้องถนนต่างๆ หรือทางขรุขระต่างๆนะครับ คันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าคันนี้ แต่งหล่ออะไรบ้างไปดูกันครับ คันนี้นะครับ เสริมล้อ นี่ เป็น ล้อคอร์สวินนะครับ เป็นยาง เอ็ม ที เน้นลุยอย่างเดียวนะครับ ส่วนแม็กเป็นแม็กของ โคบรานะครับ แม็กซุดนั่นเอง อ่าซีรีส์ยางของเขาเป็น แอล ที สองหกห้าทับเจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะครับ ก็คือ คันนี้เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นั่นเอง ส่วนที่เลือกเป็นยาง mud terrain เห็นไหมครับ เพราะว่าตัวดอกยางของเขาอ่ะจะหนาเน้นตะกุย ถ้าเป็นยาง เอ ที ที่วิ่งได้ทั้งขรุขระแล้วก็ถนนนะครับ ตัวดอกยางของเขาจะเล็กกว่านี้ แต่คันนี้เลือกเป็นยาง mud terrain ถูกแล้วครับ เพราะว่าเราเสริมตัวคอกเข้าไป ห้า ตันนะครับสำหรับคันนี้ เอ เราเสริมตัวคอกเข้าไป ห้า ตันนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ อันนี้เติมน้ำมันตรงนี้ นี่ มีที่ที่เป็นกุญแจสองดอกที่ทดให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ เป็นกุญแจสำหรับไขตัวน้ำมันอันนี้เลยนะครับ นี่หล่อๆแบบนี้ ส่วนช่วงล่างของเขาเห็นไหมครับ ช่วงล่างของเขาเนี่ย เสริมแหนบมาให้เพื่อบรรทุก ห้า ตันจริงๆนะครับ ตัวโช้คก็เปลี่ยนใหม่ เป็นใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็นุ่มนวลขึ้นคือเซ็ตช่วงล่างมา ทั้งหมดเลยนะครับทำช่วงล่างใหม่ทั้งหมดเลยแล้วก็คันนี้ใส่ล้ออะไหล่นะครับเห็นไหมครับมีล้ออะไหล่มาให้นะครับและที่สำคัญด้านหลังของเขามีตัวหัวบอลแบบนี้นะครับเอาไว้ลากจูงนะครับ เอาไว้ลากจูง เวลาที่ ใช้ไปขนของหรือว่าลากแมคโครหรือว่าลากรถไถก็สามารถทำได้ทั้งหมดเลยนะครับผมส่วนด้านหลังของเขานะครับจะมีตัวกิ๊บล็อกแบบนี้มาให้เขาเรียกว่าตัวล็อกท้ายนะครับสามารถกดเปิดแล้วก็ตรงนี้ก็เปิดออกมาได้เลยนะครับ แล้วส่วนด้านข้างด้านข้างเราก็เปิดได้นะครับ ด้านข้างเปิดได้ก็คือเปิดอันนี้แล้วก็เปิดฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ ก็สามารถเปิดออกมาได้ส่วนตัวดัมเนี่ยครับเรามีรับประกันให้อยู่แล้วนะครับถึงสองปีนะครับเป็นเหล็กแบบ high grade steel นะครับรับประกันสองปีเลย ส่วน ในเรื่องของการยกดัมนะครับนี่เห็นไหมครับ ต่อสายเข้ามาปุ๊บ กดยกได้เลยกดยกกด กดเก็บดัมนะครับ ได้หมดเลย คันนี้ ส่วนถ้าใครถามว่าคันนี้ใหญ่แค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ามิติของหน้ารถเนี่ยครับหน้ากว้างของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรเลย แล้วก็ส่วนความยาวของตัวรถเนี่ยช่วงยาวตั้งแต่ หน้ารถเลยจนถึงท้ายรถนะครับของเขาจะอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ส่วนด้านหลังนะครับ ของเขาจะอยู่ที่ความกว้างนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ส่วนความสูงระหว่างตัวท้ายรถไปถึงหลังคาเลยนะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ความจุของถังน้ำมันนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ลิตรเลยทีเดียว คือคันนี้บอกได้เลยว่า ขนเงินขนทองแน่นอนนะครับเวลาที่เราไปขนดินนะครับอย่างเช่นผมเป็นคนเชียงรายเนาะ แล้วก็ทางบ้านผมนะครับก็จะมีรถดัมอยู่แล้วนะครับก็จะออกดัมไปเวลาที่ติดเราเราไม่ได้แต่ว่าตัวตัวติดคอกดัมอ่ะ จะไม่ได้มีซี่ๆแบบนี้นะครับ ก็จะทึบไปเลยขน เที่ยวหนึ่งก็เป็นพันสองพันสามพันนะครับหรือว่าบางเที่ยวเป็นหมื่นเลยนะครับก็โอ้โหเรียกว่าขนเงินขนทองเลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่าว่าด้านในคันนี้เป็นยังไง นี่ เรามาดูด้านในกันครับ ด้านในคันนี้นะครับเป็นแบบ Mitsubishi Touch นะครับให้ความสัมผัสที่นุ่มนวลมากๆมาพร้อมกับหน้าจอขนาด สิบ นิ้ว เป็นแบบทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay และก็ Android Auto นะครับส่วนเบาะนั่งของเขาเป็นแบบเบาะนั่งแยกนะครับหุ้มด้วยพรีเมียมไวนิลนะครับ สังเกตไหมครับนี่เดี๋ยวทดให้ดู สังเกตไหมครับว่า เบาะของเขาจะเป็นแบบ ไวนิลเขาเรียกว่าไวนิลอ่า ให้ความสัมผัสที่นุ่มนวลนะครับ เวลาที่เรานั่งแล้วก็ อันนี้ไม่ใช่ผ้านะครับ เป็นหนังพรีเมียม เป็นไวนิลคันนี้จะเป็นสีออกเขาเรียกว่าน้ำเป็นสีออกสีเทาๆแบบนี้นะครับ ให้ความสัมผัสนี่เป็นรูระบายอากาศเห็นไหมครับปึ๊บ อ่า แล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ manual ที่ทศบอกไป ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใช้ manual ในการทำนะครับสำหรับคันนี้หรือใครที่จะเลือกเป็นออโต้ก็ได้นะครับ คันนี้ เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก speed นะครับ มีเกียร์ R เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ เกียร์ห้า เกียร์หกนะครับ แล้วก็ถอยหลังนะครับ ส่วนระบบ โฟร์ wheel ของเขามีให้เลือกตั้งแต่ สอง High สี่ High แล้วก็ สี่ แอล นะครับ สามารถ เลือกได้เลยว่าจะลุยสไตล์ไหนนะครับ ส่วน กุญแจนี่เสียบตรงนี้เลย แล้วก็ไขนะครับที่ทศบอกไป อ่า โอเคแบบนี้เลยนะครับ ฟังก์ชันของเขาเหมาะกับการใช้งานเหมาะกับการลุยมากๆนะครับ กับเครื่องที่เป็นเครื่อง Hyper Power หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าคันนี้นะครับ ไปได้ทุกที่ทุกถนนจริงๆ ใครที่กำลังมองหารถ ที่จะต้องเอาไปทำธุรกิจในการ ขนสิ่งของต่างๆ หรือว่าจะไปขนดินเข้าสวน หรือว่าต้องใช้ดัมเป็นพิเศษนะครับ ทศแนะนำเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามทศได้ แต่งหล่อๆแบบนี้เลย เป็นยังไงบ้างครับกับรถ Mitsubishi Single Cab Pro นะครับ เกียร์ manual นะครับ คันนี้นะครับ ราคาของเขาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่งดัมเนี่ยครับ ราคาต่างหากนะครับ สอบถามได้นะครับ ใครสนใจรถแบบนี้ รถหล่อๆแบบนี้ใช้งานแบบนี้ติดต่อมาที่ทศได้นะครับ ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย หรือว่าเบอร์โทรที่ทศขึ้นไว้ให้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้เลย รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ส่วน อี พี นี้อาจจะตะกุกตะกักพากัน คือเดินแล้วแบบอาจจะสั่นไปบ้างนะครับ ทศต้องขออภัยด้วย และยังไงทศฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ทศด้วย เพื่อทศที่จะได้นำ รถมาทำคลิปดีๆ ให้ดูกันในต่อๆไปนะครับ ส่วน อี พี นี้ทศขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย